จากเรื่องการท่องเที่ยวก็ต้องไปดูเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ
ครับ
ซึ่งทางผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมเชียงใหม่ตอนนี้นะคะ ก็ได้มีการเรียกร้องภาครัฐและสายการบินค่ะ ให้เพิ่มเที่ยวบินมายังจังหวัดเชียงใหม่ให้มากขึ้น เพราะว่าเชียงใหม่ตอนนี้นะคะ มีห้องพักโรงแรมเนี่ยเกือบ 100,000 ห้อง แต่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาทางสายการบินไม่ถึง 10,000 คนต่อวันค่ะ นายสุภมิตร กิจจาพิพัฒน์นักธุรกิจผู้บริหารโรงแรมสิริปันนารีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นักท่องเที่ยวเริ่มกระเตื้องขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังมีไม่มากเท่าเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาและภูเก็ตค่ะสำหรับจังหวัดเชียงใหม่มีห้องพักโรงแรมที่มีใบอนุญาตถูกต้องมากกว่า 30,000 ห้อง ส่วนที่ไม่มีใบอนุญาตอีกกว่า 50,000 ห้อง รวมห้องพักทั้งหมดเกือบ 100,000 ห้องเลยล่ะค่ะรองรับนักท่องเที่ยวได้เกือบ 200,000 คนต่อวันแต่มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาทางท่าอากาศยานเชียงใหม่เพียงวันละกว่า 9,000 คน ทางรถไฟรถยนต์ส่วนตัวบางส่วนก็ถือว่ายังน้อยมากนะคะ ทางผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวก็อยากเรียกร้องให้ทางรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เพิ่มสายการบิน เพิ่มเที่ยวบินในประเทศให้มากขึ้นกว่านี้ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับนายสุภมิตรเขายังแสดงความเห็นเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่ต้องนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นระดับชุมชนเนี่ยทั้ง 25 อำเภอให้มากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าปัจจุบันสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยไปกระจุกตัวรวมกันอยู่ที่อำเภอเมืองหรือว่าอำเภอแม่ริมแล้วก็อำเภอแม่ออนเท่านั้นนะครับทั้งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจกระจายตัวอยู่ในทุกอำเภอเลยนะฮะ